ชีวิตผมก็เป็นแบบเดิมทุกวัน ผมเป็นลูกชาย ผมทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวได้กินอิ่ม นอนหลับ และคิดอยู่เสมอว่าชีวิตผมจะมีโอกาสได้เป็นแบบพวกเขาบ้างไหม ถ้าผมเริ่มจากพลทหารมันก็ทำใจยากนะ มันทั้งเหนื่อย ต้องอยู่ในกฎระเบียบ แต่ก็ได้ร่างกายที่แข็งแรง ได้เพื่อน ได้เรียนต่อ ได้พัฒนาตัวเอง
จบภารกิจ
ได้รับค่าตอบแทนรายเดือน เอาไว้ดูแลตัวเองและก็ครอบครัว ที่สำคัญคือได้สิทธิการรักษาพยาบาลและประกันชีวิต
แผลไม่ใหญ่นะแผลไม่ใหญ่ไม่ใหญ่โอเคนะโอเคได้นะไปนะ ได้กลับมา สู้นะเดี๋ยวก็จะได้กลับไปพักแล้ว
และผมยังมีโอกาส มีอนาคต ที่จะเป็นนักเรียนนายสิบในโควต้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อผมเป็นนักเรียนนายสิบ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของกองทัพ มีเงินเดือนที่มั่นคง มีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับครอบครัว และผมยังมีโอกาสเป็นนักเรียนนายร้อย ถ้าผมทำได้ พ่อแม่ผมคงภูมิใจ วันนี้ผมเลือกอนาคตเพื่อครอบครัวและตัวเองได้แล้ว พลทหาร โอกาสที่เลือกได้